คม สืบเป็น สืบตาย
นี่จ่าผมว่านะผู้หญิงคนเนี้ยถูกฆาตกรรมอย่างแน่นอนเลยอะ
จ่า อาวุธอะไรก็ไม่มี รอยงัดแงะก็ไม่มีและแถมประตูอ่ะมันล็อกจากด้านในจ่าสันนิษฐานมั่วๆอย่างเงี้ยระวังตำแหน่งผู้หมวดจะตกเป็นของผมนะ
โถจ่าผมยังพูดไม่จบเลยอะผู้หญิงคนนี้นะเขาตามแฟนเข้ามาในห้องแล้วเกิดมีปากเสียงกันแล้วเธอก็ฆ่ากันตาย
มันจะเป็นไปได้เหรอจ๊ะ
มันต้องเป็นไปได้สิจ่า
โจอย่าพึ่งสิจอยไม่ได้อาบน้ำเลยนะ
ไม่ต้องอาบหรอกจอยตัวหอมอยู่แล้ว
ไม่เอาหรอก
แป้งน่ารักที่สุดเลย
แป้งไหนใครคือแป้ง
แป้งอะไร โจบอกว่าจอยน่ารักที่สุดต่างหากฟังผิดแล้วมั้งแป้งส้มที่ไหน
แกหลอกฉันเหรอ ฮะ แป้งที่ไหน
ไม่มี
แกหลอกฉันเหรอไอคนหน้าด้าน
ไม่ได้หลอกไม่ได้หลอกนะ
แกโกหกฉันเหรอไอหน้าด้าน
จะไปไหน กลับมาขึ้นเตียง
แกจะทำอะไรฉัน
นี่ไงจ่า ผู้หญิงก็ตายแบบเนี้ย
เฮ้ยจ่าแต่มันไม่มีรอยแทงนะเว้ย
เออจริงว่ะ
มั่วแล้ว ผมว่านะ เรื่องมันต้องเป็นแบบนี้เว้ย
นี่มันห้องกูเหรอเนี่ย
แม้ดูเหมือนเป็นเงาไม่มีตัวตนแต่ฉันก็มีหัวใจ ตรงที่รู้ว่าเธอรัก
ฮัลโหล เออ ตอนนี้เหรอ อีก20 นาทีได้ปะวะ เออ โอเค โอเค ได้ได้เดี๋ยวเจอกัน
แล้วเรื่องราวมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
เจ๋งมากเลยจ่า
พอพอ พวกคุณนี่มั่วกันไปหมดเลยสันนิษฐานอะไรเนี่ยมั่ว หลักฐานน่ะมีไหม ถามจริงเหรอจบตำรวจมาหรือเปล่าเนี่ยอยากรู้ไหมว่าเรื่องราวจริงๆอ่ะเป็นยังไง ผมจะเล่าให้ฟัง
นี่มันอะไรกันอะโจ
นี่มันอะไรกัน
ก็จอยหยิบไปใช้แค่500เองอะ
500เหรอ แล้วทำมากี่ครั้งแล้ว
ไหนบอกจะไม่ทำแล้วไง แล้วนี่มันอะไรอ่ะ อย่าเข้ามานะ
ไปไหน
เฮีย แล้วไงล่ะคุณ
เรื่องราวทั้งหมดอ่ะ มันก็เป็นแบบนี้แหละ
ทำไมต้องออกระเบียงด้วยวะ ประตูหน้าก็มีอ่ะ
เออ
เออแล้วมึงเป็นใครเนี่ย
ผมเป็นพนักงานดูแลความสะอาดที่นี่ครับ
พอเลยมั่วแล้วมึงอ่ะออกไปเลยไปมึงออกไปเลยมึงออกไปเลย
พนักงานไอ้บ้า เฮ้ย หรือว่ามันจะจริงวะ ระเบียง เฮียนี่มันศพนี่วะ
เฮียแล้วไง
เฮ้ยจ้า ลงมาดูข้างล่าง
หารู้สึกอะไรไหมอ่ะ
รู้สึกอะไรอีกอะ เฮ้ยจ่าหิวน้ำว่ะ
จะเอาน้ำจากที่ไหนจ่าตู้เย็นคนตายหรือไง
อืม
เอาจริงดิ เฮ้ยจ่าของกินเพียบเลยอ่ะ อันนี้คุณจ่า
เฮ้ยมีผักของเปิดด้วยอ่ะ
เฮ้ย อร่อยจริงๆเลยอ่ะ
บอกเอาน้ำเอาน้ำเอานมมาให้
กินไปเถอะนะจ่า ศพหายไปไหนวะ จ้า ฝากของแป๊บนึงนะ กูไปแล้ว
อะไรของมันวะ ไม่กินซะด้วยที่ผัก กูไม่กินแล้ว
ไอ
จ้าลงไปดู
จ่ารู้สึกอะไรไหมอ่ะ
ไปดู
แป้งเปิ้งที่ไหน
ครับ อันนี้ เดี๋ยวพี่อันนี้ตาน้องเขา
เอาเหรอ
ใช่คือตอนเนี้ยคือน้องกำลังมองพี่อยู่
โอเคจ้ะ
เมื่อกี้พี่ไปมองสะดือน้องเขาถ้าตามในหนังนะตอนนี้พี่มองสะดือคุยกับสะดือน้องเขาอยู่
ไม่บอกว่าต้องจะมองตรงไหนเนี่ย